มงแซงมิเชลแล้วกันนะคะเพื่อนๆคะมงแซงมิเชล ตอนนี้น้ำทะเลกำลังลง รอบๆเลิศเดี๋ยวพาไปชมข้างในกันนะคะร้านอาหารร้านรวง มงแซงมิเชลพลาซาวิหารอันสวยงามริมทะเลของเมืองฝรั่งเศสค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ อ้าวของที่ระลึกค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ไงจะเป็นภาพวาดมงแซงมิเชลโอ้ยโอ้ยโอ้ย Don't touch โอ้ร้านร้านไอ้นี่น่ากิน เห็นไหม
Oh, candy, candy shop.
Candy candy shop.
Now this place enough to eat, eh?
Yeah, yeah, now plate enough, but last night everywhere full, even not full, but they say full.
And
<sighs>
five euro.
Yeah, but very expensive and very not good.
Euro.
บอกอร่อยบอกอร่อยเมื่อคืนมานั่งกินหอยในนี้
It's too.
ไข่เจียวละล่ะยี่สิบสองยูโรเพื่อนๆ ผักสลัดซอสเซิร์ตกับบะหมี่ให้ เฮ้ย อย่าหาทำอย่าหากินเลยค่ะบ่เล่าบ่ล่ำบ่ลำอันนี้ อันนี้เดินเดินชมไปบ่นไปนะคะเพื่อนๆดูตึกรามไปก่อนคนนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู้น ตรงนี้ก็จะมีประวัติความเป็นมาของเอ่ออันนี้นะคะ มงเซนมิเชล ประวัติต่างๆ นู่นนี่นั่น It's nice over there to see.
Yeah, ouais. No.
Yeah. นี่ค่ะ
Und hier ist ein bisschen Norwegen.
นี่ค่ะ
Gucken,
นี่ค่ะเพื่อน
Dänemark und hier ist Deutschland.
นี
Ja, da sind wir.
่
Guck, wie groß Frankreich ist, ne? Das ist riesig. Hat so viel Küste. Auch hier unten, guck, hier ist auch viel Küste.
มาข้างบนโอ้โหโอ้โห เหนื่อยใช่ย่อยนะคะ สูงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหบนหมอกกำลังมา ตอนนี้เอ่อประมาณจะสิบโมงแล้ว หมอกเห็นไหมหมอกเต็มเลย หมอกกำลังมา มีแต่ละคนนะคะ นี่ครับปุ๊บหมอกปุ๊บแปนมาค่ะ แพนมา แพนมานี่ เห็นไหมข้างล่าง เรามาจากตรงนู้นค่ะ คนเยอะๆ เห็นไหม ตอนนี้น้ำกำลังน้ำกำลังลง อันนี้ถ่ายจากข้างบนสุดยอดของมงแซงมิเชลนะ ลมพัดแรงมาก เพื่อนๆ เห็นข้างล่างไหมคะ ดูดิเสียดายเนาะวันนี้ ฝนตกถ้ามีแดดจะสวยมาก
To do it now, they would not be able to do it. <laughs>
วันนี้โชคไม่ดีนะคะ หมอก หมอกเต็มเลย ก็เลยเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ดูสิ หมอกลอยผ่านลมแรงมากอะเพื่อนๆดูดิ เนี่ยค่ะ แล้วก็แปนมาตรงนี้ แปนมา แปนมา อ่ะ นี่เป็นอีกด้านหนึ่งของบนโบสถ์มงแซงมิเชล ข้างล่างก็เป็นแต่ทะเล ตอนนี้น้ำน้ำกำลังลง เนี่ยค่ะ โอ้ยหมอกเต็มเลย มองไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นอะไรเลย ดูดิคะเพื่อนๆไม่มีอีหยังเลย ดู ดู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  เห็นข้างล่างไหม เป็นข้างในนะคะ ข้างในโบสถ์ มงแซ็งมิเชล สูงสุดยอดเลย ข้างใน ดูเสาของโบสถ์แต่ละเสาสิเพื่อนๆ เสาใหญ่มาก ดูดู นี่นะ
Ah, mille balles quand même.
ของที่ระลึกทั้งหลายนะคะ ของที่ระลึกทั้งหลายในร้าน เนี่ย ทำเป็นสติกเกอร์เก่าสวยดีนะ ไปต่อค่ะ จากร้านของที่ระลึกไปต่อค่ะ ต่อจาก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าห้องโถงหรือเปล่า แต่ว่าเขากำลังปรับปรุง เสียดายเนาะเหมาะไปเยอะ อ่า นู่นเห็นไหมเขากำลังปรับปรุง แล้วก็ข้างบนนู้นเดี๋ยวไปอีกด้าน เดี๋ยวเราจะไปอีกด้านหนึ่ง นู่นเห็นไหมคะนู่นข้างบน เขาปรับปรุงอยู่ไม่น่าเลย ไปลงไปดูข้างบน มาตรงที่ร้านของที่ระลึก สมุดวังแซงมิเชลแปดยูโร โปสการ์ดแผ่นละ แผ่นละยูโรยี่สิบ อันนี้หรือใครจะอยากอยากอยากจะได้เป็นเหรียญเหรียญที่เป็นตาของมงแซงมิเชล เราก็หยอดไปตรงนี้สองยูโรเราก็จะได้เป็นแบบนี้มาค่ะเนี่ย เป็นเหรียญเป็นเหรียญแบบนี้ค่ะ เนี่ยเนี่ยเป็นเหรียญแบบนี้ สองยูโร หรือถ้าใครอยากได้เป็น อยากได้เป็นธนบัตร ธนบัตรของมงแซงมิเชล หยอดไปสองยูโรแล้วเราก็จะได้ธนบัตรแบบนี้มาค่ะ ประมาณ พรมปูพื้น ปลอกหมอน กระโปรงกระเป๋า ผ้าพันคอ โอเค นี่แหละค่ะ มงแซงมิเชล ขึ้นมาแล้วก็ต้องลงนะคะ ทางลงค่ะ ถ้าเดินเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันนะพูดถึงนะมันก็กว้างใหญ่อยู่นะ ตรงนู้นก็ทำอะไรกันนะ ไกลโพดมองไม่เห็น เอาลงก็ลง เพื่อนๆดูคนข้างบนนู้นนะคะ ดีนะที่เรามาแต่เช้าถ้าเรามาโอ้โหถ้ามาตอนนี้ดูดิคนเป็นแสน คิวยาวเวอร์เห็นไหม โอ้ดีนะเราดูเสร็จเรียบร้อยออกมา ค่ะ ตรงนี้เป็นทางลงนะเพื่อนๆ โอ้ยเสียดายอากาศไม่ดี หมอกเต็มเลยอ่ะ คนเริ่มมาเยอะเราก็ เรียบร้อย ดูเสร็จก็ลงล่างค่ะ ตอนนี้คนเป็นแสนนะคะเพื่อนๆคะ ร้านขายของที่ระลึก สิบสองยูโร อันนี้ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับที่อันนี้ไง ที่เขาทำ ตามโบสถ์อ่ะ Made in France one hundred percent ทำจากฝรั่งเศสนะคะเนี่ย แดดออกแล้วครับท่านผู้ชม ตั้งแต่เช้าแดดออกตอนสิบเอ็ดโมง ข้างบนนู่นแล้วไปมาแล้วแล้วเราก็ลงมาแล้ว โอ้โหแดดออกแล้วครับท่านผู้ชม ดูสิคะ เห็นไหม ล่าง คนเป็นแสน ป๊าดแต่มาคนหลายแจะ ดีนะเรามาเร็ว โอ้ แดดก็เพิ่งมาออก Thank you. น้ำกำลังขึ้นค่ะเพื่อนๆ แดดหายแล้วเมื่อกี้แดดเต็มเลย ตอนนี้แดดไปแล้ว หมดแดดแล้วค่ะ เดี๋ยวฝนจะตกต่อ เห็นบนสะพานไหมคะเพื่อนๆนู้นบนสะพานนะคนเต็มเลยอ่ะ <sighs> คนเยอะมาก